จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานแต่งงานคอนเสิร์ตสุดหวานของบิวกิ้นและพีพีในรอบแรกวันที่ สิบสาม มิถุนายน กับโปรเจกต์ต่อเนื่องจากภาพยนตร์ซองแดงแต่งผี ครั้งแรกกับคอนเสิร์ตในบรรยากาศทีมงานแต่งณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ คลิปนี้รวบรวมโมเมนต์บรรยากาศในคอนเสิร์ตวันแรกมาให้ได้ชมกันค่ะ
Kiss me tonight ใช้สายตาแบบนี้ใจเธอมันรักไม่กลัวใช้เธอ ยอมเลย ยอมให้คืนเรื่องของเลย
นี่คืออะไรขายของ
ไม่มีเลยไม่มีของในมือเลยเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นแบบ ถ้วยเทเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้ดู
โยกยูนิฟอร์ม ซ้ายขวาซ้าย หันหลังมา
เนี่ยเห็นไหมชอบดูอะไรอย่างเงี้ยสิ
ไม่อยากรักใคร ถ้าคิดมีไหมไม่บอกใครนอกจากเฮีย เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ พอยังแล้วค่ะไม่คิดมีใหม่แล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ
ไรนะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอลอยนวล ให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอ ลอยนวล
ตอนมาถ้าจะให้รักคอยแค่จูบรักเธอว่าขึ้นมาได้ ชอบฉันมือขยับขยับขยับ สิ สัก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 เข้ามาสิขยับขยับเข้ามาสิ สัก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 เข้ามาสิ
I make love to you tonight. I celebrate my love for you. What I want most to do, what I want most to do is to get close to you, is to get close to you tonight. อะไรที่ว่าฉันหรือกินใจยิ่งใครเขาเพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอฉันเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้งกลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนฉันคิดให้เธอจะไม่มีวันหมดความหมายแต่ฉันไม่อยู่แล้วหรือว่าอีกร้อยปีพ้นไปรักของฉันจะอยู่ตลอดไปฉันเดียวกับคำว่ารักด้วยวิญญาณและหัวใจนั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวฟ้าแสนไกลนั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใดก็ฉันมีเธอมีเธอเพียงคนเดียว ชิบหายแล้วเหลืออีกหลายเพลงเลย
glitter ยังอยู่ไหม
อยู่ตั้งแต่เมื่อวาน London Tour ยังไม่ออกเลย อาบน้ำปะเนี่ย
I think I wanna marry you.
ขอเสียงพี่ตู่ภพธรหน่อยครับ
ขอบคุณครับ พี่ตู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมเสียงเล็กขนาดนั้น
พี่ตู่เดินพี่ตู่ต้องระวังหน่อยนะพี่เวลาเดินอะไรเงี้ยอย่าให้สะดุดอะไรเงี้ยพี่เพราะว่า
เพราะอะไรครับ
มันจะเป็นอันตรายนะพี่
เป็นห่วง
ใช่เป็นห่วงพี่ครับเนี่ยเวลาเดินเราต้องแบบคอยระวังเนี่ยมันจะแบบอะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังแบบ ไม่มีแบบใช่ไหม
เรา
ครับพี่
ทำไม่ได้จริง
ใช่ผมเดินเวลา
โดยเฉพาะท่าของคอคอคอของจะตีตีหรือจะเอ่อเม่นหรือจะ งงไปหมดแล้ว
ท่าคอเหรอ
ท่าคอมันทำยังไงฮะ คอ
อ๋อ
ทำได้คนเดียวจริง
ปกติเรียน
เขาสองคนจริงๆแล้วนี้แค่นี้
ใช่ครับ แค่นี้แหละครับ
คือผมเห็นพีพีทำแค่นั้น
น้อยแต่มากไงพี่ตู่น้อยแต่มาก
คนก็กรี๊ดแล้ว หันมาที่ตัวเอง เต้นสุดตัวเลย
พี่ตู่เขาเป็นสายแบบสายเท่ไง
อ่
ครับผม
สายแบบโอ้โหแค่ออกมาจริงๆพี่ตู่ไม่ต้องเต้นนี่คนเขาก็กรี๊ดกันในที่ฮอแตกแล้วพี่
า ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าอยากให้มันจบ
ครับ
เขาถูกเสมอ ใช่ไหม
พี่ตู่
ปกติเราสองคนเรียกกันว่าอะไรครับคบกันมาแปดปีแล้วเนี่ยเราเรียกกันว่าอะไร
ไม่ใช่ เพิ่งเจอกันครับเนี่ย
อ๋อในเรื่อง
เพิ่งเจอกัน
อ๋อเรา
เธอใกล้ ว่าถ้าชีวิตกับจำนองเธอจะเป็นหนึ่งคำร้องที่เพราะและซึ้งจากใจ เสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันแบบนานๆโอ้ ที่ความบอกในกวี เดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน รักที่เรามีกัน รักของเราจะหายไปแค่เรานั้นต้องลา เธอไม่นานเท่าไร มันจะยังชัดเจนไม่เปลี่ยนไป อยู่ นี่นี่ คนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเองดูเหมือนไม่ใส่ใจเพิ่งจะเข้าใจว่า และที่เวลาของเรากลับมา แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง ฉันคงคิดถึงเธอมากเลยรู้เมื่อไรจะรอจนวันนั้น วันที่เราได้พบกันใหม่ ที่สำคัญนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากที่ ตั้งใจมา ดูพวกเราสองคนขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่ ที่ผ่านมาทั้งหมดรวมถึงภาพยนตร์แล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ตนี้นะครับ พวกเราก็ ดีใจมากที่ที่มีคนอยากมาดูพวกเรา ถึง สามรอบนะครับ แล้วก็คิดว่า ไม่คิดว่าเราเราจะทำได้นะแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนอยากมาดูนะครับ ทั้งทุกคนที่อยู่ในฮอลล์แล้วก็ทุกคนที่อยู่ใน live streaming ด้วยนะครับ ขอ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ แล้วก็ เราสองคน รักทุกคนมากนะครับ แล้วก็ ขอเสียงให้ตัวเองดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับ
ก็เหมือนกันนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ ตั้งใจมาวันนี้กันเนาะแล้วก็ให้บรรยากาศที่มันอบอุ่นขนาดนี้นะครับผมดีใจมากๆที่ที่ได้เจอทุกคนจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่ support ภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีด้วยแล้วก็ บิวกิ้นแล้วก็พีพีด้วยนะครับผมขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆครับ มานานมากๆเนอะแล้วก็ ทุกๆครั้งที่ ที่ได้ทำงานด้วยกันหรือทุกๆครั้งที่ได้เจอกันเนี่ยก็จะรู้สึกว่า มันเป็นเวลาที่ที่มันพิเศษมาก แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มีโอกาสมา เจอใครสักคนหนึ่งที่ที่ร่วมเดินทางในชีวิตนานขนาดนี้ก็ อยากบอก บิวกิ้นเหมือนกันว่า ทุกๆอย่างที่ที่บิวกิ้นทำแล้วก็ การที่มีคนรักเธอมากมายขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะ เธอเก่งมากๆแล้วก็ภูมิใจในตัวเธอใน ทุกๆอย่างที่เธอทำแล้วก็ จะ support เธอข้างหลังแบบนี้เสมอไปครับ
บางครั้งเราก็ห่างกันไกล และบางครั้งเราก็ต่างทาง แต่สิ่งที่สำคัญมันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป บางครั้งเราก็ห่างกันไกลแต่บางครั้งเราก็ต่างทางเดิน แต่สิ่งที่สำคัญมันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป อะไร กันวันนี้ มีกันและกันไม่ว่าจะรัก เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อย มือ ก็ ไม่อยากจบแบบเศร้าๆกันนะเนาะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ